ในวันนี้เลยนะคะ 15 กันยายนค่ะ เวลาประมาณ 6 โมงเช้าประเทศไทยบ้านเรานะคะ โลกโซเชียลแทบระเบิดค่ะ เมื่อแฟนๆ ได้เห็นน้องลิซ่าของเรานะคะ ได้ร่วมปรากฏตัวค่ะ ณ พรมแดงรางวัลเอ็มมี่อวอร์ดครั้งที่ 77 นะคะ ที่นครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาค่ะ แน่นอนว่ากับงานประกาศรางวัลระดับโลกนะคะ โทรทัศน์ที่ยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการเข้าร่วมงานรางวัลเอ็มมี่ครั้งแรกนะคะของน้องลิซ่าในฐานะนักแสดงฮอลลีวูดเต็มตัวนะคะส่งพลังแจ้งเกิดจากซีรีส์ดังดอกบัวขาว The White Lotus ซีซั่น3ค่ะ และถูกจับตามองในระดับนานาชาตินะคะสำหรับการแสดงสดุดีเจมส์บอนด์บนเวทีออสการ์ที่ผ่านมาอีกด้วยละค่ะ ก็มารอดูนะคะว่าจะคว้ารางวัลหรือไม่อย่างไรค่ะ ทันทีที่ลิซ่าได้ก้าวสู่พรมแดงนะคะ เสียงตะโกนเรียกชื่อลิซ่าลิซ่านี่คือดังสนั่นลั่นทั่วงานนะคะ จากสื่อมวลชน LA สหรัฐอเมริกาค่ะ มากกว่า 100 ชีวิตสำนักข่าวนะคะ ก็เรียกได้ว่าดังกึกก้องทั่วบริเวณจนกลายเป็นแบบไฮไลท์ที่ใหญ่ที่สุดของค่ำคืนนี้นะคะ พาดหัวข่าวชึบชับฉบับของตนเองที่เยอะมากๆ ลุคสำหรับงานรับรางวัลเอมมี่ในวันนี้นะคะ เป็นลุคหวานๆเติมความรักใจฟูเฟอร์ ใจพองใจฟูอิ่มเอมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์จากซีรีส์ดอกบัวขาวนะคะ feel ดอกบัว feel แบบกลีบบัวลุคหวานๆละมุนผสมเปล่งประกายนะคะ ตกแต่งดีไซน์คล้ายกับกลีบบัวที่กำลังเบ่งบานค่ะ ที่ดูอ่อนหวานแต่ทรงพลังที่กำลังเดินนะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนลอยมาเลยเลยค่ะทุกคนแบบสวยมากๆ แสงไฟแฟลชสะท้าน จนเกิดแบบเงาเล่นระยิบระยับนะคะ เหมือนริบบิ้นพริ้วไหวกันเลยละค่ะ กับทรงผมนี่คือเปิดหน้าผากนะคะ โชว์แบบเค้าโครงใบหน้า พร้อมกับผมสีบลอนด์นะคะ เป็นแบบสีน้ำตาลแบบให้ความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติและทรงพลังสำหรับเครื่องเพชรต่างหูและสร้อยคอนะคะ high jewelry หรูหราเป็นอย่างมากเลยละค่ะ บุลการีเซอร์เพนทีสนับสนุนหลักโดย CEO คริสตอฟบาบินนะคะ มาให้ลูกสาวได้เฉิดฉายณฮอลลีวูดในครั้งนี้ค่ะ รองเท้าก็ระยิบระยับนะคะทำให้รู้สึกว่าดูสง่างามราวกับว่าเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ ดูวิบวับ หลังจากนั้นค่ะสื่อก็ได้มีการรายงานทันที USA TODAY ประกาศให้ลิซ่าเป็นหนึ่งในดาราที่แต่งตัวที่ดีที่สุดในงานประกาศรางวัลเอ็มมี่ในปี 2025 เธอเปล่งประกายระยิบระยับ ในชุดราตรีสีชมพู ประดับด้วยเครื่องประดับชั้นสูงจากบุลการีเซอร์เพนทีรองเท้าส้นสูงสีชมพูเปล่งประกายคริสตัลวิบวับ รวมไปถึงนักแสดง The White Lotus ก็ได้เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งพร้อมกับเข้าชิง 23 สาขา สื่อทั่วโลกต่างก็แตกตื่น สำนักข่าว LA นี่คือเรียกลิซ่าดังกันแทบทั่วงานนะคะนางแทบไม่ติดกันเลยทีเดียวค่ะ แบบนี้ที่ทุกคนจะยกให้ลิซ่าเหมาะสมกับฉายาไหน react แสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ